กล้องอยู่นะครับ
โอ๊ย เดี๋ยวเอากดกดวิดีโอก่อน
เอาขึ้นเปิดเปิดหัวเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องหน้าต่ายกกอกนะคะ
เออ
เจอกันผู้ใดมากไป
อ่ะใครมา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
เดี๋ยวมาเนาะ อืม ตาชาญก็กำลังจะขึ้นไลฟ์นะครับ ใครมานาตาเนาะ
ครับวันนี้ก็
ใครมาตา
พ่อดองก็มาแล้วก็เอฟ
อ๋อพ่อดอง
ซี เอฟ ซี ตาชาญก็มาจากบ้านห้วยปะใย บ้านหนองสลามไม่ลืม บ้านหนองสลาม เออ เอฟ ซี ตาชาญวันนี้ตาชาญดำนา
จอย ถ้ามาแล้ว ถ้ามาแล้วอยากได้ยินเสียงเงียบๆถ้าพูดมากจะให้กลับ
สวัสดีค่ะป้า
เงียบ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 
ชัดเลยถ้าอยากให้ได้ยินเสียงนะ
พา ป้าแตนป้าแตนพา เอฟ ซี มาตั้งสิบหกท่านนะคะมากับลุงจิม
ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้า
เลย
โอ้พี่นัทก็มาอีก
นี่นะคะป้าแตนมานะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ป้าแตนมารออยู่แล้วนะคะ
เออ
สวัสดีค่ะตา
ตามมาก่อนตามมาก่อน
ตาขึ้นไลฟ์อยู่ป่ะตา
ตามมาก่อน
นี่ครับบรรยากาศ
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์เนาะ
โอ้ตามมาดูสามล้อ
พี่พี่
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ไปขวาเลย
สามล้อ เออสามล้อขนเสบียง เยอะแยะเลยกับข้าว
รถเสบียง
ครับสวัสดีครับโอ้หนูนาก็มา
ครับตาชาญก็ออกมาต้อนรับนะครับ
ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ที่
ไม่ไม่ไม่ผลอยู่
ที่
ผลอยู่ตา
ฝีมือฝีมือ
โอ้โห
แลนอยู่แถวบขส
แต่ว่าขาดโทษแต่ไม่มองจอด
นี่ครับตาก็ขึ้นขึ้นคลิปนะครับตา
กับ กับข้าวเยอะแยะมีทั้งของหวานมีทั้ง
เต็มหลังรถนะครับ
เออเต็มรถเลยโอ้โห น่าอร่อยมากเลย
อันนี้ข้าวสวยข้าวสวยอ๋อเส้นเนาะ
โอ้โห
ลงไปหมดรอด
อืม
ให้ทายว่ามันคืออะไรเอ่ย
มี
ที่ให้ทาย
มี
เอาหน้าที่
อันนี้มี
เออ
เส้นหมี่ปึ๊บ แล้วก็จะมีไข่
อ๋อไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาแล้วก็จะมี
กระเพาะปลาแน่เลย
โอ้โห
น่องไก่นึ่ง
นั่นแหล
น่องไก่ตุ๋นอ๋อ
ไข่นึ่งไก่ต้ม
ะ
อ๋อกระเพาะปลาเนาะเป็นชุดเครื่องกระเพาะปลา
อืมโอ้โหไข่นกกระทาด้วย
ที่ว่าป่าที่ไทยที่มันป่าหูก่อนลงนา
อู้น่าอร่อยน่าอร่อยจังเลยไข่นกกระทาด้วย
ป้ามีเซนส์นะครับ
อืม ปึ๊บโอ้โห
มาแล้วมาแล
กระเพาะป้ลามาแล้ว
ว เอฟ ซี จากพี่ลินดาอิตาลีครับ
เอฟ ซี จาก
ถอยดีครับ
จากอิตาลี
พี่ลินดา ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
รถผู้ใดสีดำ
รถคนสกล
อ๋อ
ตาตา
รถคนสกล
ตา
อะไร
วันนี้มาทำนาช่วยตาชาญพา เอฟ ซี มาสิบหกท่าน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับป้าดา
แล้วแล้วแม่ดามาขอตาอย่างหนึ่งนะคะ
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับที่นาตาชาญนะครับวันนี้ถือกล้องให้น้าต่ายด้วยนะครับ นี่ปูพอง ยิ้มเปื่อยๆ <laughs> เป็นพระ เอฟ ซี มา
ได้ได้สองพันเลยสองพันครับก็ช่วย ก็
เขากลับตั้งนานแล้วเพิ่งจะถึงเนี่ยเหรอ
ป้าดาก็
เออถึงป่าช้าพอดี
เออก็ ช่วย
เขาอยู่ตรงป่าช้า
ดันช่องป้าดา
ได้คลิปอีก
ใช่ได้คลิปอีกโอ้ย
เออเฮ้ ยลุงจิมมี่ทั้งขาไปขากลับพระเจ้านี่ วางแผนไว้ใช่ไหม
ครับมาดำนาด้วยกัน
ไม่ได้วาง
กี่โมง
ครับ
เลยกับอาจารย์น่ะ
กี่โมงกี่โมงกลับจ้าจานจานโทรหาเลย
เฮ้ย
โห
โอ้ยแน่ๆเลย
มีคนเข้าดูเยอะเลยนะของพี่นัทนะ
นิดเดียวนิดเดียว
เออของ
เจ็ดพันคน
เจ็ดพันคนโอ้
เจ็ดพันคน
ยเจ็ดพันคนเจ็ดร้อยคน
โอ้
เจ็ดร้อยคนนะ
<laughs>
ไม่สู้ของ
โอ้ย
เรียกว่าเจ็ดพัน
อาจารย์ไม่ได้เจ็ดพัน
นู่น
เจ็ดร้อย
ตาย
นู่น
เจ็ดพันเจ็ดร้อยก็เล่นไปเถอะ
ของของลุงจิมมี่หุ่นยังเยอะ
เนาะ
เออเดี๋ยวจะไปลุยน้ำขี้ตมอีกเนาะ
เออโอ้ย
อ้าว
แมนหมด
ซองบาทเลยเพิ่งเห็นพี่งามเลยเพิ่งเป็นซองบาทซองเป็นซองบาท
อ๋อแบ่งไปหาแม่ดาด้วยนะคะ มาถึงก็
ตั้งสักก่อนป่าเรา
ยังนะแตกแซวกันเนาะ
ถึงแล้วนี่ขนาดแค่นี้ก็ยังขนาดนี้เจียวจ้าเจียวจ้านะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหอะไร
นี่คนจะพาลอยน้ำอีก
กันนักกันหนานะ
คือลุงจิมนี่ไง
เยอะเลยนะ
คนที่หนึ่งคนที่สองนี่
พาเล่นน้ำเนี่ย
นี่นี่
ค่าน้ำมันด้วยนะดูน้ำตอง
ยายเห็นไหมยายบอกว่า
ค่าน้ำมัน
สำหรับคลิปนี้ก็จะลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนป้าแตนแฟมิลี่นะคะ
ถ้าขาดสองคนนะคะไม่สนุกนะเอฟ ซีฟังไว้นะคะ ถ้าไม่มีหนูก็ลุงจิมมี่นะคะไม่สนุกนะฟังไว้นะ
ช่อง ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วย
ในป้าแตนก็ได้สอง
ปิดท้ายด้วยความเฮฮาไฮ
สองคลิปสามคลิปแล้วนะครับก็รอน้ำนะครับน้ำมันหมดนะครับ
แบบนี้เจ้าจ้าเจ้าจ้านะคะทุกคน
อืมสูบสูบน้ำบ่ตา
น้ำมันหมด สูบน้ำดำน้ำน้ำมันเบิดเด้อ
ให้แต่ไปซื้อบ่
แต่ไปซื้อน้ำมันอยู่
อืม โอ้สระใหญ่เนาะตา บ่มีแห้งเลยเนาะนี่
บ่แห้งโอ้ยเมื่อวาน
เบิดปี
เมื่อวานเนี่ยปลา ทอดปลาบดปีบดซาด
อืม
อ่า
โอ้น่าน่าอยู่มากครับนาตาชานเอ็มมาครั้งแรกนะครับเนี่ย
หน่อไม้ก็มียังก็มี พ่ออยู่พ่อกินบ่ร่ำบ่รวยพ่ออยู่พ่อกิน
โอ้นี่ฟาร์ม วี ไอ พี
เออ
สูบน้ำลงอยู่เลยนะ
น้ำมันเบิด น้ำมันเบิด
อัพคลิปยี่สิบสองชั่วโมง
โหดเถอะลุง
มันช้าเน็ตช้าไง
เจ้าบอกซื่อๆกับเพื่อไหน
เน็ตช้านี่ไง
มาทำอะไรครับเนี่ย เจ้าของช่อง
เอ่อต้มน้ำห้อน ต้มน้ำห้อนไปกิน
มาหั่นแกงไก่แล้วแล้วเนาะ
สุกแล้วสุกแล้ว
ตอนแรกนั่นผมจะผมจะใช้เงินผมนี่ซื้อน้ำมาเลี้ยง
มาบานนี้
ตอนนี้นั่นคุณกียังไม่มา
เอาส่งเขาขึ้นมาบานนี้
หาหน้าที่กว่าฮัลโหลต่อ
พอดีมี เอฟ ซีของสาวปานพอดีเขากำลัง
นี่นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ตักอยู่ก็เลย
ครับ
ขอบคุณแอดด้วยนะคะวันนี้เด
เอามาเลยครับขึ้นรถเลย
น้องเอ็มน้องเอ็ม
้ น้องเอ็ม น้องเอ็มนะคะ
ลุงก็ยกของออกมาหมดเลยเด้อป้าเด้อ
จักปีเหรอฮะ
สามสิบ
เออเจ้ากลับไปของเจ้าหายหมดแล้ว
อ๋อเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้อง
น้อยน้องแล้วเนาะ น่ายังเด็กอยู่
ยกหินอ่อนออกมาหมดเลย
แถวแต่ไฟนี่ละ
<laughs>
อุ้ย
โอ๊ย
เออเออเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรเกิดอะไรกับลุงจิม
คนน้อยๆยังจะ
อย่าห้องเสียงดังเจ้าแทนไปหาเจ้า
ขาด
ขาดขาดขาด
ขาดทั้งสองสั้นเลยบอก
ว่าพูดหน่อยๆก็ขาด
เปขาดบ่ขาด
มันมันหนักห้ำ
มันนะห้าม
ยาย
ขนาดสองสั้นก็ยังขาด
มันหนักห้ำครับ ห้ำห้ำหลาย
เอาเดี๋ยวนั่งนอนต่ออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอเป็นยังเป็นยังแล้วจำนวนต่อทำเหมือนเหตุการณ์ปกติ
แต่ก็ลงคลิปอยู่นะครับ
ลุงจิมลุงอย่างยังหินอ่อนยังลุงจิม ฮะลุงจิม
ครับ
ลุงยัง
ไอหินอ่อนออกมาทั้งหมดเลย
เอาทั้งหมดเลย
ใช่
อืม
หินอ่อนมองไหน
ข้างข้างในเห็นเด้
ย้ายออกมาตรงขายลอตเตอรี่เรียงเป็นแถวเลย
อ๋อ
ข้างในน่ะ เออตรงหน้าเล้าไก่ใช่ไหม
ใช่
มันมันมันไม่
หินอ่อนแถวนั้นแหละเพิ่นเอาออกมาเลย
อืม
มันเอาออกมาได้เหรอ มันไม่ติดขอบทงขอบทางอะไรไม่เป็นอะไรเหรอ
ก็ไม่รู้แหละ
ก็มันย้ายได้ไงป้า
อ๋อมันจะได้เป็นไรเนาะ
มันชั่วคราวเนาะ
อืม พอเขามาติแล้วก็ย้ายออกยกออกตลอด
เออ ถ้าเขามาติเราก็ยูทูบเบอร์เป็นร้อย
เออยก ยกเวิร์นอยู่นั่นก็ได้
ยกเว้น
คุณได้คุณได้คุณได้คุณนี่การไทยไทยฉากหลังอีก
ให้มันไหลให้มันไหล ดูบรรยากาศนะครับ นี่ ล่าสุดนะครับ
นี่แต่เขาหามทายได้พื้นนะทายแต่
โอ๊ยปิดไปก่อนปิดประตูไปก่อน
อ้าวแต่ว่าลูกชายกับพี่จะผมทางว่าจะ
บรรยากาศล่าสุดนะครับที่นาตาชาญนะครับ
เออ
ทำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ
เขาว่าลูกสิพ่อว่า มันเกี่ยวอย่างนั้นมีที่เมียบ่ ช้างว่าเดี๋ยวมันที่เมียยังก็บอกตัว
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ